น้องชื่ออะไรครับผม
ปลาเยง
ชื่ออะไรนะ
ปลาเยง
ปาเยอ๋ออายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าแล้ว
ยี่สิบห้า อยู่แถวไหนครับเนี่ย
บ่อแก้ว
บ่อแก้ว พูดมาไกลนะเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้แล้วห่างจากตรงเนี้ยไปประมาณสักกี่หลักบ่อแก้วเนี่ย
มันไปรถไฟหนึ่งมื้อ
ไปรถไฟ แล้วขี่รถไฟจากเนี่ยไปถึงบ่อแก้วเนี่ยกี่ชั่วโมง
ไปถึงหลวงน้ำทาห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง โอ้ นี่คือตั้งใจมาเที่ยวที่นี่โดยตรงเลย
ใช่
โอ้สุดยอดเลยแล้วกลับตอนไหนครับเนี่ย
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้หรือว่าพักค้างคืนที่นี่ด้วย
พักอยู่ที่นี่
พักอยู่ที่นี่เลย มากี่วันแล้วครับเนี่ย
มาได้หลายวันแล้ว
หลายวันแล้วมาตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มงานเลยป่ะ
แม่
อ๋อ โอเคน้องอายุเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วมีแฟนหรือยังเอ่ย
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะโอ้น้องยังโสดนะครับ สาวบ่อแก้วนะครับสวยมากเลยโอ้โหชุดสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
สวยมากโอเคขอบใจมากจ้ะขอบใจมากโอเค